พรุ่งนี้ เสียน้อยจะต้องไปขึ้นศาลพร้อมกับไอ้สารวัตรใหญ่ แล้วเราจะทำยังไงกันดี
แล้วเราต้องช่วยให้มันประกันตัวออกมาให้ได้นะ
นี่กำนัน คิดจะทำอะไรอยู่
ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่คิดนะ คุณเองก็คิดเหมือนผมนั่นแหละ
คดีที่เกิดขึ้นมันยังไงกันครับ
ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะครับเราเชื่อว่าเรารวบรวมทั้งพยานหลักฐานและก็บุคคลไว้อย่างรัดแน่นรัดกุม ก่อนที่เราจะส่งเรื่องไปให้อัยการสั่งฟ้อง ผมเชื่อว่าจำเลยก็คงจะให้ทนายยื่นต่อศาลขอประกันตัวสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าท่านจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะครับ
เสียมาละ เสียคะ
เสียครับขอสัมภาษณ์ครับ
เสียคะ
ขอ
เสียสัมภาษณ์นะคะ ทำไมเสียค่าลูกน้องล่ะคะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะ
ยิงลูกน้องจริงหรือเปล่าครับเสีย
คะมีปัญหาอะไรกันคะเสีย
เรื่องทั้งหมดแกเป็นต้นเหตุ สารวัตรใหญ่
ใช่ ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้ร้ายอย่างคุณต้องเข้าคุก แต่คุณเป็นต้นเหตุของปัญหาสังคม
เสียคะ
เสียครับผมยังไม่สัมภาษณ์เลยครับเสียขอสัมภาษณ์ครับ
เสียคะ เข้าไปแล้ว มันไม่ได้เรื่องอะไรเลย
คุณใหญ่คะ เสียน้อยยัง อาฆาตไม่เลิกเลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะปกป้องคุณเอง
ค่ะ
ฮัลโหล ครับ อัวนึกแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ <laughs> โอเคขอบใจมาก สายรายงานมาแล้ว ว่าไอ้เสียน้อยเนี่ย มันได้รับการประกันตัวแน่นอน นั่นไง ลูกน้องมาเอาลงมาจอกรอรับมึงอะตรงนู้นอะ
ฮัลโหล นี่ผมเอารถมาจอดรอแล้วนะ ยังไงก็ช่วยบอกมันด้วยนะว่า ให้มันมาขึ้นรถไปกับผมดีกว่า
ก็ได้ แต่คุณอย่าทำให้มันมีพิรุธก็แล้วกัน ไม่งั้น มันจะเสียแผนหมด
เถอะนะ วางใจเถอะ
ไอติมไหมครับไอติมครับ หวานอร่อยครับ
มีอะไรมั่งพี่
เอาไหมพี่ ดูเลยครับ เอาแบบไหนที่พี่
แบบนี้ถ้วยเท่าไหร่
ถ้วย20พี่
สารวัตรครับ เป็นไงบ้างครับ
ศาลอนุญาตให้เสียน้อยได้รับการประกันตัวชั่วคราว
เสียมาแล้ว
อุ้ยเสียมาแล้ว
เสียครับขอสัมภาษณ์นะครับเสีย
เสียคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะทราบมาว่าเสียได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับ คดีที่ฟ้องผมส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผมเป็นแค่นายจ้างของนายนวคุณนะ แล้วเรื่องทุกอย่างนายนวคุณก็จัดการเองหมดไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
แต่ลูกน้องเสียก็โดนยิงตายแล้วก็เสียก็ตกเป็นผู้ต้องหานี่ครับ
คุณคำแพง ไปกินไอติมกัน
ไปเลยครับ
แต่ตำรวจก็ให้การว่าเสียเป็นคนยิงนะคะ
เรื่องทั้งหมดนี้ผมให้การในศาลไปแล้วนะ พอได้แล้ว
เสียคะ
เสียครับ
เสียคะเสียคะอย่าเพิ่งไปค่ะ
ทำไม
ทำไมถึงไม่ทำผิดแล้วไม่ได้รับโทษล่ะคะเสียคะ
ถึง ได้รับประกันตัวครับ ฆ่าจริงหรือเปล่าครับ
เอาอะไรดีครับ
คุณคำแพงจะเอาแบบไหนดีคะแบบกลวยหรือว่าแบบถ้วยดี
เอาถ้วยละกันค่ะ
แล้วคุยแล้วครับ
เอาแบบกลวยค่ะ
สวัสดีเสีย
กำนันมีธุระอะไร
มีคนอยากจะคุยด้วย
ฮัลโหล
ยินดีด้วยนะเสีย ออกมาแล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะที่ช่วยผม
สารวัตรครับ เดี๋ยวผมมานะครับ ขอตัวไปตามจ่าเชิดกับพวกก่อน ไม่รู้ว่าแกหายไปไหนครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่คุยกันหน่อยได้ไหม ผมมีเรื่องด่วนที่อยากจะคุย ถ้าช้า เดี๋ยวพวกไอ้ใหญ่มันชิงลงมือซะก่อน
ที่ไหน
เดี๋ยวกำนันเขาจะพาไป โอเคนะครับ